ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับลี SalamPOS นะครับผู้พัฒนาโปรแกรม SalamPOS นะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากโปรแกรม SalamPOS นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ที่หน้าคอมแล้วนะครับผมจะอยู่ที่มือถือนะครับ มือถือครับผม โอเคผมฟังก์ชันที่ว่านี้ก็คือฟังก์ชันการรับสินค้า ผ่านแอปนะครับซึ่งหลังจากที่เรารับสินค้าไปแล้วเนี่ยก็คือไอ้ตัวสินค้าเนี่ยก็จะไปวิ่งไปโผล่ที่ คอมที่ร้านค้าอัตโนมัตินะครับผมพร้อมขายเลยนะครับ ซึ่งจากปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยครับก็คือ เวลามีของนะมีของมาส่งที่หน้าร้านนะครับไม่ว่า จะเป็นขนส่งหรือว่าเจ้าของไปซื้อมาจาก ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับไปซื้อมาลงที่ที่หน้าร้านเนี่ยมันก็เจอปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นขณะนั้นเนี่ยเป็นช่วงแบบกลางวันนะครับคนมาซื้อของเยอะเลยนะครับ ลูกค้าก็เยอะแล้วก็พนักงานก็ยุ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับร้านค้าที่เป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือ มีคอมแค่หนึ่งเครื่องนะครับประจำร้านนะครับที่เป็นซึ่งเป็นเครื่องสำหรับขายด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็เลยก็เลยทำให้ทำให้ทางร้านเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับสต็อกณตอนนั้นได้นะครับในขณะที่ว่า สินค้าตัวนั้นน่ะก็คือหมดพอดีนะครับแล้วก็ ลูกค้าเนี่ย ต้องการที่จะซื้อพอดีเลยเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องขายนะครับผม ทีนี้ ร้านเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องขายไปอย่างนั้นเลยครับขายไปแบบที่ว่าไม่ได้รับสต็อกนะครับมันก็ทำให้สต็อกเราเนี่ยคือการเรา manage ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราสามารถที่จะโปรแกรมสามารถที่จะรับย้อนหลังได้นะครับแต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับที่ สต็อกเราเนี่ยจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับผม ทีนี้นะครับทาง SalamPOS เนี่ยก็เห็นปัญหาตรงนี้นะครับก็เลยแบบมีโปรเจกต์มีไอเดียนะครับในการที่จะพัฒนาแอปตัวหนึ่งขึ้นมานะครับสำหรับที่ให้ทาง ร้านค้าเนี่ยมีช่องทางเพิ่มขึ้นในการรับสินค้านะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปรับจากคอมอย่างเดียวนะครับซึ่ง ฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับสินค้าจากมือถือได้นะครับ สมมุตินะครับว่าจากปกติเนี่ย สมมุติว่ามีของมาส่งหน้าร้านนะครับลูกค้าเต็มนะครับหรือไม่ก็ทาง ทางทางทางร้านเนี่ยไปซื้อของมาจากทาง ห้าง ค้าส่งนะครับ ปกติเนี่ยทางทางร้านเนี่ยจะต้องขับรถนะครับเอาของมาหน้าร้านก่อนถึงจะคีย์ได้นะครับพอพอเอาของมาที่หน้าร้านเนี่ย ก็เจอปัญหาเมื่อเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบคนเต็มคอมไม่ว่างอะไรประมาณนี้นะครับผม หรือไม่ก็แบบ ร้านค้าเนี่ยก็คือแบบมีมีหลายๆสาขาโทรสั่งเนี่ยมันก็แบบเออต้องเราต้องไปตามรับตามสาขาใช่ไหมครับแต่ว่าพอหลังจากนี้เนี่ยพอเรามีแอปขึ้นมาเนี่ยครับก็คือปัญหาตรงนี้จะหมดเกลี้ยงเลยนะครับหมดไปเลยนะครับก็คือ ทางร้านค้าเนี่ยผู้จัดการหรือเจ้าของหรือว่าคนดูแลสต็อกเนี่ยสามารถที่จะรับสต็อกตรงไหนก็ได้ครับรับที่บ้านหรือว่ากำลังเที่ยวกำลังอะไรอยู่ก็คืออ่ารู้ว่ามีเรารู้ว่าเราเราสั่งบิลนี้มาที่ร้านเนี่ยเราสามารถรับเอาบิลเนี่ยมารับได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอ่าไปไปซื้อของที่ในเมืองนะครับอ่าเป็นซูเปอร์เซ็นเตอร์ซูเปอร์ค้าส่งที่ที่ในเมืองนะครับโดยปกติเราต้องรอรอกลับมาที่ร้านใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พอเรามีแอปเนี่ย ระหว่างที่เราแบบนั่งรอกินข้าวนะครับกินข้าวในห้างหรือว่าแวะกินข้าวเนี่ยระหว่างนั้นน่ะเราสามารถที่จะเอามือถือเนี่ยมามามาคีย์ลงสินค้าได้เลยนะครับเอาบิลมาคีย์เอาสินค้ามายิงบาร์โค้ดผ่านมือถือได้เลยนะครับผมหรือไม่หรือไม่ก็อ่าทางทางทางผู้ดูแลสต็อกเนี่ยมีหลายสาขานะครับแล้วก็แบบเอาว่าแบบโทรสั่งอ่ะไปลงที่สาขาหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยปกติเนี่ยเราอาจจะต้องมีพนักงานรับสต็อกแต่ละสาขาหรือไม่ก็เราต้องไปรับเองใช่ไหมหรือไม่ต้องอะไรรีโมทอะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยปัญหานี้ไม่ต้องเลยนะครับโทรสั่งปุ๊บเปิดแอปมาเลยครับอ่ะสาขาหนึ่งคีย์สาขาสองคีย์ผ่านแอปสาขาสามคีย์ผ่านแอปจบเลยครับผมสต็อกพร้อมส่งเลยนะครับอ่านะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นความนะครับสะดวกสบายนะครับโดยที่ว่าเราแบบอ่าเป็นโดยที่ว่าเราไม่ต้องแบบไปไหนก็ได้นะครับสต็อกเราสามารถคีย์ได้จากที่ไหนก็ได้นะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดจาก SalamPOS นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับว่าไอตัวระบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับอ่าระบบตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะรันได้ทั้งอ่า Android นะครับแล้วก็ iOS นะครับอ่าทั้งทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะสาธิตนะครับทั้งคู่นะครับว่ามันทำงานได้เหมือนกันไหมนะครับอ่ามันสามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับผมอันดับแรกนะครับก็คืออ่าผมจะเปิดให้ดูหน้าจอคอมนะครับหน้าจอคอมที่ร้านนะสมมติเป็นที่ร้านแล้วก็หน้าจอมือถือที่เราจะคีย์รับสต็อกนะครับหน้าจอคอมเนี่ยให้เรานึกถึงว่าเป็นเป็นเป็นคอมที่ร้านนะครับแล้วก็หน้าจอมือถือเนี่ยให้ให้เรานึกถึงว่าเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของเนี่ยหรือเป็นเป็นคนดูแลสต็อกเนี่ยคีย์เองนะครับอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับจะเที่ยวอยู่หรือว่าอะไรอยู่ก็ได้ได้ที่ไหนก็ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นหน้าจอคอมนะครับทีนี้ครับทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอของแอปฝั่งมือถือนะครับผมทีนี้อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วตอนที่คีย์ไอตัวที่คีย์ตอนที่ตอนที่เราคีย์รับของเนี่ยเราต้องเปิดคอมไว้ไหมครับเราต้องเปิดคอมไหมต้องต่อเน็ตไหมต้องอะไรไหมสารพัดนะครับคำตอบก็คือว่าไม่ต้องนะครับผมให้เรานึกถึงการทำงานของ ไลน์ นะครับเราเล่น ไลน์ กันทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่า ไลน์ เนี่ยก็คือสมมุติว่าเราอ่าคีย์อ่าทั้งคู่เปิดเครื่องเหมือนกันเวลาเราเราทั้งคู่เปิดเครื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งส่งข้อความไปหาอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเปิดเครื่องทั้งคู่นะครับก็จะทางอีกฝ่ายฝ่ายรับเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลปึ้งขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งปิดเครื่องอยู่นะครับทางฝ่ายส่งก็ยังส่งข้อมูลได้อยู่ใช่ไหมครับก็ส่งข้อมูลไปปึ้งส่งไปส่งไปครับอ่า ทางฝ่าย รับเนี่ยปิดเครื่องอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไอตัวไอตัวข้อมูลเนี่ยมันก็จะ รอไว้นะครับ พอทางฝั่งเอ่อทางทางทางฝั่งคนรับเนี่ยเปิดเครื่องปุ๊บเปิดคอมปุ๊บ ไอข้อมูลที่เรารับสินค้าหรือข้อมูลอะไรเนี่ยมันก็จะเด้งฟึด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 ขึ้นมาเลยนะครับ ก็อ่าพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมโอเคหลักการก็เหมือนกันเลยนะครับหลักการเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ไม่ต้อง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 ไป worry นะครับว่าอ่าเราต้องเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องนะครับยังไงก็ได้นะครับฟรีสไตล์เลยครับผม อ่ะทีนี้ผมก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าทีนี้ ในกระบวนการรับสินค้าเนี่ยผมก็จะ ทำ ทั้งหมดเลยนะครับให้เห็นให้เห็นกระบวนการทั้งหมดนะครับก็คือทั้ง รับสินค้านะครับก่อนที่จะรับเนี่ยผมก็จะทำการเพิ่มร้านค้าหนึ่ง หนึ่งร้านนะครับเป็นร้านใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มสินค้า ใหม่มามาด้วยครับหนึ่งรายการนะครับผมโอเคทีนี้นะครับโอเคผมจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หน้าจอฝั่ง Android นะครับในการที่จะ รับสิน เพิ่มเพิ่มเพิ่มร้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้ใช้สลับกันไปนะครับ โอเคนะครับมาดูหน้าจอทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นหน้าจอ Android นะครับ Android กับ iOS ก็หน้าจอเหมือนกันนะครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับหน้าแรกแอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าแอป SalamConnect นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ย ทาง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 ผมแล้วก็ทีมทีมโปรแกรมเมอร์นะครับของทาง SalamPOS เนี่ยเป็นคนคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกเนี่ยก็จะโชว์อะไรนะโชว์ยอดขาย ให้ดูให้เราดูแบบเรียลไทม์นะครับร้านร้านปิดร้านบันทึกบิลปุ๊บอันนี้ก็ฟึบทันทีนะครับเหมือนไลน์เลยครับผม อ่า อันนี้ผมจะยังไม่กล่าวถึงในส่วนของตัวตัวตัวเซลล์ก่อนนะครับผมจะกล่าวถึงวันนี้ผมจะกล่าวถึงในในเรื่องของการรับสินค้าก่อนนะครับโอเคนะครับผมจะกดที่ตัว main menu นะครับ main menu นะครับ เลื่อนไปนะครับก็คือจะมีเมนูรับสินค้านะครับแล้วก็มีเมนูร้านค้านะครับอย่างเช่นผมกดที่รับสินค้าเนี่ย มันก็จะขึ้นบิลมานะครับซึ่งถ้าเราดูที่หน้าจอเนี่ยซึ่งผมตัวเนี้ยหน้าจอเนี่ยผมก็เปิดตัว เมนูรับสินค้าไว้แล้วนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นบิลล่าสุดหนึ่งร้อยเจ็ดเหมือนกันนะครับโอเคนะครับทีนี้ผมจะลองมาเปิดที่ ที่ ที่ที่ที่ตัวเมนูร้านค้านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคอ่า ก็จะเห็นว่า ร้านค้านะครับก็จะเป็น Data เดียวกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ นะครับผมฝั่งแอปฝั่งคอมก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเกิดมาเปิดดูทะเบียนสินค้านะครับ ครับผม ผมก็จะมากดที่ฝั่งทะเบียนสินค้าทางฝั่ง แอปนะครับใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่า รายการสินค้ามีประมาณสัก สามหมื่น รายการนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมผมจะกด view แบบสามารถสลับ view ได้นะครับเป็นสลับ view แบบ สองคอลัมน์สามคอลัมน์นะครับ ที่ฝั่งร้านค้าก็สามารถที่จะดูเป็นแบบ icon view แล้วก็ดูแบบเป็น grid เป็น grid view ได้นะครับนี่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือ Data และข้อมูลร้านค้านะครับซึ่ง ก็เหมือนกันนะครับทีนี้ผมจะ เพิ่มสินค้าหนึ่งตัวนะครับผมจะทดลองเพิ่มสินค้าหนึ่งตัวผ่านแอป Android นะครับผมก็ทำการกดบวกตรงนี้นะครับแล้วก็อันดับแรกนะครับผม จะทำการถ่ายรูปของตัวสินค้านะครับกดเลยนะครับ นะผมก็จะถ่ายรูปตัวนี้นะครับสมมติผมถ่ายรูปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนะครับถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะกด เสร็จสิ้นนี่เสร็จสิ้นนะครับตรงนี้ ปึ๊บนะครับผมก็จะกดให้มันเป็นแบบสมมาตรนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง โอเคอ่ะประมาณนี้ผมบันทึกปึ๊บนะครับ ชื่อสินค้านะครับ Gatsby นะครับ อ่า Gatsby Red แล้วกันครับ Gatsby โอเคนะ Gatsby Red แล้วก็บาร์โค้ดนะครับก็สามารถที่จะกดกล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงบาร์โค้ดที่ตัวสินค้าได้เลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ กลุ่มสินค้านะครับ โอเคอของใช้ประจำวันนะครับแล้วก็ประเภทนะครับก็จะเป็น อะไรดีครับอืม อันนี้แหละครับเป็นเอาเป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแล้วกันนะครับ แล้วก็ยี่ห้อนะครับผมจะระบุเป็นไม่ไม่ทราบนะครับเป็นตัวขีดนี่ครับแล้วก็หน่วยก็จะเป็น เป็นกล่องนะเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นชิ้นแล้วกันนะครับเป็นชิ้น ราคาทุนนะครับสมมติว่าสามสิบบาทแล้วก็ผมจะขายสี่สิบบาทนะครับ อื่นๆก็ไม่ต้องแล้วนะครับก็แค่นี้ก็ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่มสินค้านะครับผมจะทำการกดบันทึกนะครับ บันทึกปึ๊กนะครับโอเค ก็เรียบร้อยนะครับทีนี้ ทางฝั่งคอมนะครับมันก็จะรับรู้ข้อมูลทันทีนะครับ อ่านี่มาเลยครับผมอ่านี่ครับแก๊สมีการเพิ่มสินค้าใหม่นะครับชื่อ Gatsby Red นะครับจาก จากแอปนะครับโดยคีย์มาจากเครื่อง Huawei นะครับโอเคผมใช้ Huawei อยู่ตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ สินค้ามีเรียบร้อยนะครับ ลองมาดูที่หน้าคอมมีไหมครับ Gatsby นะครับ อ่ามาแล้ว Gatsby Red มาแล้วนะครับราคาสี่สิบบาทนะครับโอเค โอเคครับผมอ่า ทีนี้นะครับผมก็จะทำการเพิ่ม เพิ่มอ่าซัพพลายเออร์นะครับเพิ่มร้านค้านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมจะเพิ่มจากฝั่ง Android เอ้ยจากฝั่ง iOS นะครับผม iOS เนี่ยผมก็จะ สลับมาที่ร้านค้าปลีกนะครับเพิ่มร้านค้าคือข้อมูลร้านค้าของเรานะครับ ผมมาเปิดที่คอมนะครับผมจะเปิดข้อมูลร้านค้านะครับโอเคซึ่งจะเป็น Data เดียวกันนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับเราไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับหมายถึงว่าหน้าจอร้านค้าเนี่ยตอนใช้งานจริงเนี่ยก็เราไม่ต้องเปิดอันนี้ผมแค่เปิดให้ดูเพื่อให้เห็นกระบวนการทำงานนะครับ ผมจะทำการเพิ่มร้านค้านะครับว่า บริษัทชื่อร้านค้าชื่อปัตตานีนะครับผมชื่อว่าปัตตานี อะไรดีนะครับปัตตานี ปัตตานีค้า ปัตตานีการค้าแล้วกันครับ ไม่รู้ว่ามีหรือยัง ปัตตานีการค้าแล้วอีกนะครับ ขายปลีกส่งนะครับ เลขที่เสียภาษีผมขออนุญาตข้ามนะครับ เลขที่ผมก็จะ เอาแบบง่ายๆนะครับ หมู่ อ่ะ หมู่สองนะครับ อ่า จังหวัดมัน default อยู่แล้วนะครับ ส่วนเลข ไปรษณีย์นะครับ เบอร์โทรผมใส่แค่เบอร์โทรเดียวก็พอนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะทำการบันทึกนะครับ หนึ่ง สอง สาม บันทึกปึ๊บนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม อ่า ทีนี้ทางฝั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยสักพักครับ มันก็จะมี message แจ้งมาว่า อ่า ได้ทำการ อ่า มี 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 มีการเพิ่ม อ่า ตัว mess อ่า ครับ โอเคครับ แจ้งมาแล้วนะครับว่า อ่า จาก iPhone นะครับ PURiPAT นะครับ อ่า โอเค อ่า ทีนี้ก็ตอนนี้ครับเรามีทั้งร้านค้าใหม่นะครับ แล้วก็มีทั้งร้านค้าใหม่ แล้วก็สินค้าใหม่พร้อมแล้วนะครับ ในการรับสินค้านะครับ ทีนี้นะครับ การรับสินค้าเนี่ยผมก็จะ อ่า รับจากฝั่ง Android นะครับ โอเค ผมก็จะไปที่ อ่า เมนูรับสินค้านะครับ อ่ะ ทางฝั่งคอมเนี่ยผมก็จะ มากดที่เมนูประวัติรับสินค้าเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ สังเกตนะครับว่าบิลล่าสุดก็คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ล่าสุดเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะรับสินค้าเนี่ยประมาณสัก สาม ตัวนะครับ เป็นสินค้าที่เพิ่มใหม่ หนึ่ง ตัวสักครู่ แล้วก็เป็นสินค้าเก่านะครับที่มีอยู่แล้ว ที่มีอยู่แล้วนะครับ สัก สอง ตัวนะครับ โอเคนะครับผม สินค้าก็ตามนี้ครับ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ สอง ชิ้นก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ เป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ โอเค ผมจะเริ่มรับนะครับ โดยการกดบวกนะครับ ตาม common sense นะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าบิลรับเนี่ยมันก็จะ เป็นบิลเลขที่ใหม่นะครับ คือก็คือเลขที่ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ทีนี้ร้านค้านะครับ ผมก็จะเลือกร้านค้าปัตตานีพาณิชย์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ปึ๊บ ปัตตานี เอ๊ะ ปัตตานีการค้านะครับ อ่า อ้อ มีสองร้านไม่แหละ ไม่เป็นไรครับ ก็คือเลือกสักร้านนะครับ วิธีการส่งสินค้านะครับ ก็จะเป็นรับเองที่ร้านนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ส่งนะครับ อันนี้ก็คือชื่อผู้ส่งของให้เราที่ร้านก็อาจจะเป็น เราอาจจะบอกว่าเป็นพนงขายก็ได้ เพราะเราไปซื้อเองนะครับ พนงขายนะครับ ค่าส่งครับ เราไปรับเองก็แค่ เก้าสิบ บาทแล้วกัน นะครับ พนักงานรับก็จะสมมติเป็นเป็นตัวผมเองนะครับตัวนี้ โอเค อ่ะ สมมติว่าทีนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อาจจะบอกว่าอะไรนะ ของเยอะนะครับ อันนี้เป็น free text นะครับ เราพิมพ์ได้เลยนะครับ เป็น free text เราพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็น memo นะครับ เป็นความ อ่า เป็น ครับผม อ่า ทีนี้นะครับ สมมติว่าผมลอง อ่า บันทึกใบรับนะครับ มันก็จะบอกว่ารับไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เรายังไม่ได้ใส่สินค้าเลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะทำการเพิ่มสินค้านะครับ อ่า ขอโทษนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมลืมแนะนำว่าหน้าจอรับสินค้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหน้าแรกนะครับ คือจะมีตัว detail การ ก็คือ detail ของบิลรับนะครับ แล้วก็ตัว บิลสินค้านะครับ อ่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เอกสารนะครับ เวลาเรามีบิลอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะ อ่า เราสามารถที่จะ สแกนใส่เข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะมาดูในส่วนของส่วนสำคัญนะก็คือการรับสินค้านะครับ ผมจะทำการเพิ่มสินค้าสักประมาณสามตัวนะครับ โดยตัวแรกนะครับผมจะเพิ่มนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือการเพิ่มสินค้าเนี่ยก็คือสามารถเพิ่มได้สองแบบนะก็คือเพิ่มแบบ เพิ่มแบบ ค้นหากับเพิ่มแบบยิงบาร์โค้ดนะครับเราก็เพิ่มได้ทั้งสองแบบนะครับ ผมจะเพิ่มแบบค้นหาก่อนนะครับเมื่อกี้ผมจะเพิ่มหาตัว ค้นหาตัวสักครู่นะครับ Gatsby นะครับ Gatsby G A S B Y นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ผิดหรือเปล่ามาเลยครับ Gatsby Red นะครับ ผมเลือกตัวนี้ครับปึ๊บ โอเคนะครับ มันก็จะมา ตามตามราคาที่เราคีย์นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมจะรับสัก ยี่สิบ ตัวนะครับปึ๊บก็เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับ Gatsby นะครับ ต่อไปนะครับอีกสองตัวผมจะใช้วิธีการรับเป็นแบบยิงบาร์โค้ดนะครับ ก็คือกดตัวนี้นะครับรูป คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ กดปึ๊บแล้วก็ผมก็จะทำการยิงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมยิงตัวนี้นะครับ ปึ๊บอ่าครับ ตัวนี้ผมรับสักหนึ่งร้อยตัวนะครับโอเคเรียบร้อยครับผม อ่าแล้วก็อีกสักตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อ่า หนึ่งสองสามปึ๊บโอเคนะครับอันนี้ผมจะรับสักห้าสิบแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะมีการแก้ราคานะครับจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ นะครับอ่าเราแก้เราสามารถแก้ราคาได้นะครับราคา โอเคเรียบร้อยก็ก็บันทึกนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่เราแบบคีย์สินค้าครบจำนวนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูนะครับว่าโอเค ราคานะครับ ราคายอดสั่งซื้อสุทธิเนี่ย ตรงกันไหมนะครับกับบิลเรานะครับเอกสารนี้เดี๋ยวผมจะไม่สแกนก่อนนะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับว่าโอเคค่าใช้จ่ายสินค้าเรียบร้อยนะครับ ตัว detail ของบิลเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการบันทึกนะครับโอเคผมจะบันทึกแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามบันทึกปึ๊บนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ ถ้าเราไปดูทางฝั่ง หน้าคอมนะครับสักครู่นะครับบิลที่หนึ่งร้อยแปดก็จะมานะครับปึ๊บอ่ามันจะ refresh มันจะ refresh เหมือนไลน์นะครับมาแล้วครับหนึ่งร้อยแปดนะครับมันจะเด้งมาเลยนะครับว่านี่ครับว่าโอเค อ่ามาเลยนะครับผม อ่าทีนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่บิลเข้ามาแล้วเนี่ยโอเคเราจะมาดูข้อมูลว่าเป็นไงบ้างอ่าข้อมูลภายในบิลนะครับโอเค หนึ่งร้อยแปดนะครับผมจะกดที่ตัวแอปนะครับปึ๊บนะครับโอเคขึ้นมาแล้วนะครับผมกดที่ตัว ฝั่งโปรแกรมนะครับก็จะขึ้นมานะครับนะครับก็ สั่งจากไปรษณีย์การค้านะครับเหมือนกันนะครับวันที่แปดนะครับที่อยู่นะครับ เอาวันที่เก้านะครับแล้วก็ผู้รับเป็นPURiPATข้อมูลส่งของนะครับก็รับเองที่ร้านนะครับ ค่าส่งเก้าสิบบาทนะครับพนักงานขายข้อมูลถูกต้องนะครับก็ ทีนี้ผมจะมาดูในส่วนของตัวสินค้านะครับก็จะสามตัวเหมือนกันนะครับเป็นชุดกุสึนะครับ ราคาห้าสิบบาทนะครับ สี่พันห้าร้อยนะครับกระดาษทิชชู่นะครับ ก็ร้อยแพ็คนะครับแพ็คละสิบบาทนะครับวันนี้ก็จะเป็น ราคาสิบบาทครับเมื่อกี้โชกุบุสึนะครับผมแก้จากแปดสิบเจ็ดบาทเป็นเก้าสิบบาทนะครับมันก็จะก็ถือก็มันก็จะปรับราคาให้อัตโนมัตินะครับผมโอเค ก็ ถือเป็นเรียบร้อยนะครับในการรับสินค้านะครับ ทีนี้ครับอีกนิดนึงครับสมมติว่า เรา เรามาเห็นที่ร้านแล้วเนี่ยเรามาดูที่ร้านเนี่ยแล้วทีนี้ประมาณว่าที่ร้านเนี่ยเอ้ยบิลเนี่ยรายการเนี่ยผิดนะครับเราทำการลบทิ้งได้นะครับสมมติเราลบทิ้งตรงนี้นะครับปึ๊บหนึ่งลบทิ้งนะครับ ลบ Gatsby Red ไปนะครับทีนี้นะครับที่ตัวแอปนะครับเรากดสลับหน้าจอ จากปุ๊บหนึ่งครั้งแล้วก็มาสลับครับ อ่าสังเกตไหมครับว่าที่หน้าจอมันก็จะหายไปเหมือนกันนะครับสังเกตไหมครับว่ามันทำงานได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ โอเคนะครับก็ ถือเป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ตัวอย่างการรับสินค้านะครับแอปรับสินค้า แอปรับสินค้านะครับ ซึ่ง สามารถทำให้เราเนี่ย ตัดปัญหาในเรื่องของอะไรนะแบบไม่สามารถรับสินค้าได้แบบทันทีทันใดได้นะครับต้อง เราไม่ต้องไปที่สาขาเพื่อรับสินค้าเราสามารถที่อยู่อยู่บ้านแล้วก็รับสินค้าได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ของทางร้านค้ามากนะครับผม ทีนี้นะครับมันก็มีในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของตัว สรุปผลนะครับก็จะมีในปุ่มของที่แสดงผลที่เป็นกราฟนะครับเราลองกดดูนะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับอ่า นะครับมันก็จะแสดงผลมาให้เราเห็นออยู่ สองถึงสาม ชาร์ตนะครับก็คือชาร์ตแรกนะครับก็จะเห็นว่า มันก็แสดงว่าสิบอันดับร้านเนี่ยที่เราสั่งซื้อมากสุดเนี่ยมีร้านไหนบ้างนะครับก็จะเห็นเป็น Big C นะครับ สิบอันดับสินค้านะครับที่เรามีการสั่งซื้อมากสุดนะครับมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับก็แสดงว่าสินค้าตัวนั้นขายดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกราฟแสดงปริมาณการรับสินค้าเดือนนี้นะครับก็จะเป็นกราฟเป็นเส้นนะครับว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนนี้เนี่ยเรารับสินค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับขึ้นลงขึ้นลงยังไงบ้างนะครับก็จะเราก็จะเห็นเทรนด์ว่าเรารับสินค้า มากน้อยน้อยยังไงนะครับผม โอเคนะครับก็ถือเป็นการเป็นอันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับระบบรับสินค้า ผ่านแอปนะครับของโปรแกรม SalamPOS นะครับผมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับร้านค้าที่กำลังแบบใช้งานหรือว่ากำลังมองหาโปรแกรมนะครับผม สำหรับ แอประบบตัวนี้นะครับอาจจะมีร้านค้าก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะ ให้ใช้ให้ใช้ฟรีไหมต้องซื้อเพิ่มไหมหรืออะไรไหมนะครับคำตอบชัดๆจากผมนะครับก็คือเราให้ใช้ฟรีนะครับ ทั้งลูกค้าเก่านะครับที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตระบบให้ใช้งานกันได้ฟรีนะครับสำหรับ ร้านค้าใหม่นะครับที่กำลังมองหานะครับระบบ ร้านค้าที่สามารถตอบโจทย์นะครับการใช้งานครับใช้งานง่ายนะครับราคามิตรภาพนะครับราคาเป็นกันเองนะครับแล้วก็ มี ฟังก์ชันมือถือนะครับที่รองรับการใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ของเรานะครับเราสามารถที่อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับเราสามารถ manage ร้านค้าหลังร้านได้จากทั้งหน้าร้านแล้วก็ได้ทั้งมือถือนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากนะครับ ร้านค้าใหม่นะครับที่กำลังมองหาแอปที่ที่ที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้านนะครับก็สามารถ แวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับผ่านเพจ SalamPOS นะครับของเรานะครับ เราก็จะมีหน้าที่คอยตอบ แอปอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมจะเปิดแอปนะครับให้ดูแต่ผมจะเปิดตัว นะครับ Facebook นะครับก็ แวะเข้ามาทักทายแวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับปรึกษากันได้นะครับว่าเราเปิดร้านอย่างนี้อย่างนี้มันสามารถอะไรยังไงได้ไหมครับมามาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับผม ทางเราก็ยินดีที่จะให้ บริการนะครับเต็มที่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางผมก็กับทางผมแล้วก็ SalamPOS นี่ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ รับชมวิดีโอฉบับนี้จนจนเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าเนี่ยครับถ้าทางเรามีฟีเจอร์ใหม่ยังไงนะครับเราก็จะมีวิดีโออัปเดต กันมาให้อีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วก็จบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับผม